ยันต์มัจฉานุ ลักษณะของลายยันต์มัจฉานุ จะเป็น รูปลิงเผือกถือดอกบัวและตรีศูล มีลักษณะคล้ายหนุมาน แต่แตกต่างตรงที่มีหางเป็นปลา ล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ ซึ่งจะเป็นพระคาถากำกับ พร้อมตัวนะที่กำหนดพุทธคุณที่โดดเด่นออกไปตามตัวนะนั้นๆ ซึ่งแล้วแต่อาจารย์ผู้ออกแบบจะกำหนด ให้มีจุดเด่นทางด้านไหน ยันต์มัจฉานุนี้ จะมีพุทธคุณที่คล้ายคลึงกับยันหนุมาน แต่ด้วยรูปลักษณะพิเศษ จึงมีจุดที่โดดเด่นคือเรื่องของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากมัจฉานุมีลักษณะหางเหมือนปลานั่นเอง นั่นหมายความว่าคุณวิเศษอุปเทศไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำ ยันต์มัจฉานุก็มีคุณวิเศษไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ายันใดๆ ทั้งทางอยู่ยงคงกระพันมหาอำนาจซึ่งเป็นจุดเด่นของหนุมานที่มีอยู่ในตัวมัจฉานุ จึงมีอิทธิฤทธิ์มาก อีกมีลักษณะหางดั่งปลา จึงโดดเด่นทั้งบนบกและในน้ำ คุณด้านเมตตามหานิยมก็ไม่เป็นรอง มีชัยชนะในทุกๆเรื่อง ทำอะไรในชีวิตก็ประสบความสำเร็จ ยันต์มัจฉานุนี้ จึงเหมาะแก่บุคคลทั่วไปและผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับน้ำ จะบันดาลให้ผู้บูชา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง อีกทั้งยังถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างมาก ตำแหน่งที่สักยันต์มัจฉานุคือกลางหลังค่อนไปทางด้านล่าง กำเนิดของมัจฉานุเริ่มจาก เหตุที่ทศกัณฐ์รู้ข่าวการสร้างถนน จึงคิดถึงภัยข้างหน้า จึงให้นางสุพรรณมัจฉาบุตรี นำเหล่าบริวารปลา ขนหินไปทิ้งกลางทะเลลึกไม่ให้ถนนเสร็จได้ จนเป็นที่ผิดสังเกตของสุครีพ ว่าทิ้งหินลงไปมากมายแต่ก็ยุบหายไปหมด จึงให้หนุมานลงไปดู หนุมานก็ได้พบนางสุพรรณมัจฉา และก็ได้นางเป็นเมีย นางจึงช่วยขนหินกลับมาตามเดิม ถนนจึงเสร็จ ต่อมานางสุพรรณมัจฉาคลอดลูกเป็นมัจฉานุด้วยการสำรอกออกมา แล้วเกรงว่าทศกัณฐ์จะรู้ว่าเป็นลูกตน จึงได้นำมัจฉานุไปทิ้งไว้ที่หาดริมทะเล ฝ่ายมยราบที่คลองเมืองบาดาลฝันว่ามีเทวดานำแก้วใสสว่างมาให้ โหรทำนายว่าจะได้บุตรบุญธรรมผู้มีฤทธิ์ ต่อมาเทวดาดลใจให้ออกไปประพาสป่า และก็ได้พบกับมัจฉานุ จึงได้พามัจฉานุไปเลี้ยงไว้ที่เมืองบาดาล เมื่อถนนเสร็จพระรามพระลักษณ์ก็ได้นำทัพไปลงกา ทศกัณฐ์รู้ว่าพระรามยกทัพมา จึงสั่งให้พานุราชไปเนรมิตชัยภูมิที่เหมาะแก่การตั้งทัพ หากพระรามยกมาตั้งที่นั่น ก็ให้พลิกแผ่นดินเสียฝ่ายพระรามเมื่อถึงลงกาได้ให้ประคนทันดูแลตั้งทัพเห็นป่าเนรมิตก็ชอบ พระรามสงสัยจึงถามพิเภก พิเภกได้ทูลว่าที่กรุงลงกาไม่มีป่าอย่างนี้ น่าจะเป็นอุบาย พระรามให้หนุมานไปดู หนุมานดูแล้วก็รู้ว่าเป็นกลของยักษ์ เพราะในป่ามีผลไม้สุกแต่ไม่มีนก น่าจะมีศัตรูอยู่ใต้พื้นดิน จึงแทรกแผ่นดินไปพบพานุราช และเอามือแบกแผ่นดินไว้ได้ต่อสู้กันจนถูกหนุมานฆ่าตาย พระรามโกรธไล่ประคนทันไปเนื่องจากเสียรู้ข้าศึก หลังจากที่มยราบสะกดทัพวานรให้หลับไหล ลักพาพระรามทั้งบรรทม ไปขังไว้ที่เมืองบาดาล พระลักษณ์ตื่นขึ้นมาไม่เห็นพี่ ก็ร้องไห้อย่างฟูมฟายไม่รู้จะทำอย่างไรดี พิเภกที่ปรึกษาประจำกองทัพจึงทูลว่า น่าจะเป็นฝีมือของไมยราบ พระลักษณ์จึงมีบัญชาให้หนุมานลงไปยังเมืองบาดาลเพื่อช่วยพระราม วายุบุตรแทรกตัวลงแผ่นดินทะลวงด่านต่างๆเช่น ด่านยุงยักษ์ ด่านช้างยักษ์ จนแทรกตัวลงชั้นดิน ลงลึกจนถึงสระบัวใหญ่ เห็นดอกบัวงามผุดขึ้นกลางสระมากมายหลายสีหลายชนิด มัจฉานุผู้รักษาสระบัวเห็นผู้บุกรุกเป็นลิงใหญ่ จึงหมายว่าต้องเป็นศัตรูแน่ๆ จึงร้องตะโกนขู่ นี่เจ้าลิงใหญ่ เรามีหน้าที่เฝ้ารักษาบึงนี้ตามที่พญาไมยราบบัญชาไว้ หากเจ้าไม่รีบออกไปจากบริเวณนี้อย่าหาว่าข้าไม่เตือน หนุมานจึงร้องถามว่า ไอ้ลิงเด็กอย่ามาขวางทางเลย กูจะไปเมืองบาดาลปราบพวกยักษ์พาลให้สิ้นซาก เมื่อได้ยินดังนั้น มัจฉานุก็กระโจนเข้าต่อสู้กับหนุมานทั้งคู่สู้กันก็ไม่มีผู้ใดแพ้ผู้ใดชนะ หนุมานจึงแปลกใจ เอ่ยถามมัจฉานุว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร มัจฉานุหยุดการโจมตีแล้วตอบว่า ข้าชื่อมัจฉานุ แม่ชื่อสุพรรณมัจฉาพญาไมยราบบิดาบุญธรรม นำข้ามาเลี้ยงตั้งแต่ยังอ่อน แม่เล่าว่าพ่อข้าชื่อหนุมานเป็นทหารของพระรามแล้วท่านลิงใหญ่ล่ะมีนามว่ากระไร หนุมานได้ฟังลิงน้อยแนะนำตนจึงขยับเข้าไปใกล้ลูกที่ไม่เคยรู้จักแล้วตอบกับมัจฉานุว่า ตัวเราชื่อหนุมานเป็นทหารขององค์นารายณ์อวตาร เมื่อห้าปีที่แล้วเพราะหน้าที่การงานเราจึงจำใจจากสุพรรณมัจฉาแม่เจ้าไม่รู้เลยว่านางจะมีลูกกับเรา ขณะนี้ไมยราบ ลักพาพระรามนายเราไปขังไว้ บอกพ่อเถอะว่าหนทางที่จะไปช่วยองค์อวตารทางใด มัจฉานุไม่เชื่อและกล่าวว่า พ่อของกูต้องหาวเป็นดาวเดือนมิใช่ลิงธรรมดา เมื่อหนุมานได้ยินดังนั้น จึงเหาะขึ้นฟ้าหาวเป็นดาวเป็นเดือนแสดงให้ลูกเห็น มัจฉานุเห็นดังที่แม่เคยบอก จึงคลานเข้ากราบที่เท้าพ่อ พ่อของลูกอย่าได้ถือโทษโกรธลูกเลยที่ได้ล่วงเกินท่านเพราะไม่รู้จักไม่เคยเห็น หนุมานจึงตอบว่า อันการศึกยังไม่สำเร็จเจ้าบอกพ่อหน่อยสิว่าหนทางที่จะไปช่วยพระรามต้องไปทางไหน มัจฉานุถอดใจอย่างอึดอัด อันตัวพญาไมยราบมีพระคุณค้ำฟ้า ทั้งชุบเลี้ยงทั้งมอบยศถาให้ลูกดั่งโอรส หากลูกจะเฉลยความลับแห่งบาดาลก็จะเป็นการอกตัญญู ท่านพ่อมาจากทางไหนด้วยวิธีใด ก็ขอให้ท่านเดินทางต่อด้วยทางนั้นเถิด หนุมานแสนจะดีใจภูมิใจในความฉลาดของลูกลูกรักของพ่อ มิเสียแรงที่เจ้าคือลูกของหนุมาน เพียบพร้อมทั้งความสามารถและปัญญา บัดนี้ พ่อต้องรีบไปช่วยพระรามผู้เป็นนาย พ่อสัญญาว่าเมื่อเสร็จกิจ พ่อจะกลับมารับเจ้าไปอยู่ด้วย หนุมานไม่รอช้ารีบหักก้านบัวและเสกร่างให้เล็กจนแทรกลงไปในก้านบัว เพื่อลงลึกสู่บาดาลชั้นต่อไป หนุมานเดินทางลงบาดาลลึกถึงด่านที่สี่ เจอกำแพงสูงกว้างขวางหน้า มีป้อมปราการกั้นอย่างแน่นหนา มีประตูเมืองอันใหญ่โตที่ปิดสนิท พญาลิงจึงโดดถีบประตูใหญ่จนพังเหล่านายทวารผู้เฝ้าประตูก็วิ่งกันโอลหม่าน บ้างก็คว้าดาบง้าวหอก วิ่งกรูเข้าหมายฆ่าผู้ที่เข้ามารุกราน หนุมานได้ใช้ตรีเพชรตัดคอฟันแขนยักษ์จนหลุดแทงขุนอสูรกระเจิงแตกพ่ายเข้าเมืองไปแล้วฝ่าด่านต่อไปจนถึงหน้าเมือง ชาวบาดาลไม่ทราบว่าจะมีภัยมาถึงตัว หนุมานจึงต้องแอบซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ข้างกำแพง จนแอบเห็นนางยักษ์ชราเดินตักน้ำไปร้องไห้ไป จึงตั้งใจฟังว่านางพูดอะไร โถไวยวิกลูกแม่ เจ้าต้องมาตายตั้งแต่ยังเด็กทั้งที่เจ้าไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ลูกแม่เมื่อมายราบมันสังหารเจ้าแล้ว แม่คงต้องตายตามเจ้าแน่ๆ ชีวิตของแม่จะมีค่าอะไรเมื่อขาดลูก จากนั้นนางยักษ์ก็เดินตักน้ำใส่ตุ่มแบกขึ้นบ่า หนุมานแสดงตัวออกมาแล้วได้ไต่ถามความว่านางชื่อพิรากวนเป็นพี่สาวของไมยราบ มีลูกชื่อไวยวิก พญาไมยราบเกิดระแวงว่าไวยวิกจะยึดบัลลังก์เมืองบาดาล จึงบังคับให้ป้าตักน้ำไปใส่กระทะ เพื่อจะชำระโทษต้มไวยวิกกับพระรามในคราวเดียวกัน หนุมานคว้าแขนพระพี่นางแห่งบาดาล อย่าห่วงเลยข้าสามารถช่วยไวยวิกลูกป้าได้แต่ป้าต้องพาข้าเข้าไปในเมืองบาดาลให้ได้เสียก่อน หนุมานกลายร่างเป็นใยบัวชิ้นเล็กๆติดสบายนางพิรากวนโดยไม่มีใครทันสังเกต นางพิรากวนแบกตุ่มน้ำเข้าประตูนครบาดาลอย่างปกติ พอมาหน้าพระลาน หนุมานแปลงกลับสู่ร่างเดิม มิรอช้ารีบมุ่งหน้าเพื่อช่วยพระราม เสกเป่าให้เหล่าทหารยักษ์หลับไหล ออกแรงแหวกกรงเหล็กเข้าไปช่วยพระราม เข้าประคองอุ้มพระรามที่ยังทรงบรรทมขึ้นบ่าแล้วจึงพาออกไปนอกเมืองบาดาล หนุมานกลับตรงไปยังเมืองบาดาลเพื่อชำระแค้นไมยราบ ใช้กระบองตาลหวดลงที่กลางหลังพญายักษ์จนกระดูกลั่นหัก ขาดใจตายในที่สุด ด้วยความแค้นยังไม่หมด หนุมานชักตรีเพชรออกเชือดคอไมยราบและถือหัวพญายักษ์เข้าสู่ท้องพระโรงเมืองบาดาล นั่งบนพระที่นั่งรัตนา เหล่าทหารเสนายักษ์จึงหมอบกราบอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยความหวาดกลัว หนุมานสั่งให้ทหารถอดตรวนไวยวิกแล้วแต่งตั้งให้ครองเมืองบาดาล สืบต่อจากไมยราบ จากนั้นก็ได้ตั้งมัจฉานุให้เป็นอุปราชช่วยราชการเมืองบาดาล พอแบ่งงานราชการเสร็จสรรพ ก็ถือหัวไมยราบไปรับพระรามผู้ยังคงหลับไหลอยู่ที่เขาคีรีวันแล้วจึงเหาะกลับไป